สวัสดีครับ ผมคนธรรมดาคนหนึ่งขอพูดประโยคนี้ ความน้อยอกน้อยใจ ที่ว่าไม่มีใครรักในชีวิตเลย ลองสังเกตดูนะครับ คำว่าไม่มีใครรัก ไม่มีใครจริงใจ สังเกตว่ามีใครบ้าง ที่คอยพูดจุกจิก เออ กินข้าวหรือยัง เสื้อผ้าตัวใหม่นะใส่ไปเลย ไอ้ตัวเก่านี่เอาไปซักก่อน อย่าไปนานนะ กลับให้ตรงเวลาหน่อย ถ้าได้ยินบ่อยๆแบบนี้ ไม่มีเสแสร้งพูดตรงๆพูดมาอยู่เรื่อยๆแบบนี้ นั่นแหละครับ คนที่จริงใจ เขาจะไม่เสแสร้ง เขาจะพูด คือเขาเป็นห่วงเรา เขาพูดบ่อย แต่เรามองกลับกัน อาจจะมองข้ามมองในทางลบว่าเขาเป็นคนจุกจิก แต่ความจริงนั่นแหละครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว คนที่เขาจริงใจนั่นแหละครับ ว่าแล้วก็หนี จุกกรู